อืมนักท่องเที่ยวมาถ่าย ชุดไทยชุดสบายไทยสวยงามครับ วันนี้วัดอรุณคึกคักอีกแล้วครับ คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว ทั้งต่างชาติทั้งคนไทยนะครับ สวยงามช่างภาพ ถ่ายก็ช่างภาพไทยสวยงามแน่นอนครับ
นี้ เอ้าแค่ลอยกระทงวันสงกรานต์ สงกรานต์ ขึ้นฉันเข้าเพลแล้วเมื่อกี้ นะวันสงกรานต์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือวันตรุษปีใหม่ไทย วันนี้สิบห้าเมษายน สำหรับที่วัดนี้ก็จัด งานบุญวันนี้ อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้ก็เข้าสู่เหตุการณ์ปกติคุณโยมสิบหกเมษายน สำหรับช่วงบ่ายวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
โอ้ข้างล่างก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชุดไทยครับพี่น้อง
ก็เรียนเชิญญาติโยม คณะศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิระเมธีเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม
ชุดไทยดังไกลทั่วโลกนะครับ สวยงามจริงๆ
พร้อมกับคณะสงฆ์ แล้วก็คนงานภายในวัดได้ร่วมพิธี สรงน้ำพระเถระในพระอาราม
นี่ก็คู่ของฝรั่งครับ
ก็พร้อมเพรียงกัน ที่ด้านหน้าพระวิหารเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะ ได้ทำการพิธี สรงน้ำพระ ขอพร เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ ตลอดจนถึงด้านหน้าวัดก็มีมหรสพ มาเฉลิมฉลองเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ การแสดงดนตรีไทยเดิมวงท่าพระพิรมการแสดง ศิลปะแม่ไม้มวยไทยการฟ้อน กล่าวคำของพระบางดาวดึงส์ แล้วก็การแสดงละค โขนเครื่องอนุมาน
ข้างบนก็
จันสุวรรณ
สูงหน่อยครับ
ขา
แต่อะไรมุมสูงสูงสวยๆนะครับนะ
ยกรบ แล้วก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นทั้งสี่ภาค
มาฝั่งนี้ก็ นักท่องเที่ยวตรึมเหมือนกัน เลือกมุมสวยมุมงามครับ ชุดสวยชุดงามมาแล้วก็ต้องถ่ายออกมาอย่างสวยงามครับ ฝั่งทางนี้คือทางเข้าถนนอรุณอมรินทร์ นี่ครับกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ โอ้โห
Hãy cẩn thận với túi xách, điện thoại và đồ có giá trị của bạn. Vui lòng mang túi của bạn trước mặt, đóng dây kéo và đóng vé đúng cách. Vui lòng quay người để bạn sẽ không trả cho chi tiết và lựa chọn sử dụng nhiếp ảnh gia có mặt trời bằng của bạn có thể nhận thấy điều đó từ những người nổi tiếng trong cuộc sống của nhiếp ảnh gia có thể video của nhiếp ảnh gia.
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นกันครับ เราไปดูฝั่งนี้ครับมีนักท่องเที่ยวไหม ว้าวมุมนี้ก็ เยอะเหมือนกันครับนักท่องเที่ยว ชุดไทยเพียบ Sorry เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งสุดท้ายกันครับ ฝั่งสุดท้าย นักท่องเที่ยวมีไหม Sorry มาทางนี้ก็เยอะเหมือนกันครับ โอ้ นักท่องเที่ยวเนืองแน่นทุกฝั่งเลยครับ การท่องเที่ยวไทยนี่ ถึงจะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหว ก็ไม่ส่งผลกระทบเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังหลั่งไหลเข้ามา ที่จะเห็นหน่อยก็คือหน้าออกไปทางแขกนะครับ คนจีนจะน้อยลง จะออกไปทางแขกทางมาเล ฝรั่งก็มี นี่แหละครับคือสีสันการท่องเที่ยว ช่วงเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยนะครับ วัดอรุณมองนี้บ่มีเงียบเหงาเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายครับที่ติดตาม สอดเป็นกำลังแรงใจให้ บ่าวแดงเนาะครับเนาะ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สบายดี